ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
ตระกูลคามิซาโตะเป็นเพียงหนึ่งในตระกูลที่มีนับไม่ถ้วนในอินาซุมะ เพราะฉะนั้น งานของข้าจึงไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ข้าทำสิ่งที่ต้องทำเพื่อความสงบสุขและความมั่นคงของครอบครัวข้า อยู่ที่บ้านข้าเป็นผู้นำตระกูลหรือพี่ชาย พออยู่ข้างนอกข้าคือข้าราชการ แต่สุดท้ายข้าก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ในช่วงที่งานยุ่งมากๆ ตัวข้าเองก็ไม่ได้กลับบ้านหลายวัน เมื่อแก้ไขปัญหาในปัจจุบันได้แล้ว ก็ยังมีภายในอนาคตที่ต้องป้องกันอีก <laughs> บางทีนี่อาจจะฟังดูไร้สาระ แต่ข้าก็แค่ทำในสิ่งที่จะทำให้ทุกคนได้มีบ้านให้กลับ <sighs> แบบนี้ก็ลำบากนะสิ ถึงเวลาหาที่หลบฝนแล้วล่ะ หืม
อ้าวท่านผู้นำตระกูลนี่
น่าแปลกใจมากเลยที่ได้พบกับท่านพี่ Ayato ที่นี่
<laughs> รอสักครู่ข้าจะไปเตรียมชามาให้ ทาโรมารุเด็กดีลงไปก่อนนะ นี่ไม่เอานะทำแบบนั้นข้าก็ลุกไม่ได้สิ
แหมดูพวกเจ้าสิกำลังสนุกสนานกันเชียวนะ แอบจัดงานเลี้ยงลับหลังข้าเหรอ
ไม่ จริงๆ แล้วพวกเรากำลังวางแผนงานวันเกิด
คุณหนู
<laughs> อย่างนี้นี่เอง ทั้งเส้นทางการทำงานและการใช้ชีวิต เพื่อปกป้องสิ่งเหล่านี้ ผู้คนจึงต้องชักดาบออกมา